อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวาตถาคโต พระตถาคตเจ้าได้ตรัสรู้ซึ่งพระอนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ปัทมัง ยังอเทเสสิ ธัมมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวะ ปะวัตเตนะโต โลเกอปปติวัตติยัง เมื่อจะทรงประกาศธรรมที่ใครๆยังมิได้ให้เป็นไปแล้วในโลกให้เป็นไปโดยชอบแท้ ได้ทรงแสดงพระอนุตตรธรรมจักร